สวัสดีครับนักเรียนป .3 ทุกคนพบกับ Aksorn Learn วิชาวิทยาศาสตร์กับครูแม็กครับพร้อมกับหนังสือที่เต็มไปด้วยความรู้แบบอัดแน่นกันเลยนั่นก็คือหนังสือวิทยาศาสตร์ป .3 เล่มที่ 1 ของอักษรนะครับและตอนนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องเดิมครับเรื่องของแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสแต่ว่าเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ จากความรู้ในครั้งที่แล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าครูแม็กเนี่ยมาเล่า ให้ฟังเราก็นึกถึงสิ่งรอบตัวอ๋อ แล้วก็เข้าใจใช่ไหมครับเพียงแต่ว่านะครับแบบนี้นะฮะมันอาจจะไม่ใช่กระบวนการนะครับทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องใช่ไหมเราต้องลงมือทำเองนะครับจะได้แบบว่าเห็นภาพชัดเจนนะครับแล้วก็จะไม่ลืมอย่างแน่นอนเลยนะครับดังนั้นในคาบเรียนนี้เรามาทำกิจกรรมกันดีกว่าทะแดมทะแดมทะแดม กิจกรรมที่3นะครับชื่อว่าแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสครับโอเคมาดูจุดประสงค์กันก่อนนะครับว่าเราตั้งเป้าหมายว่าอย่างไรครับก็คือเราจะมีจุดประสงค์ก็คือสังเกตและก็อธิบายลักษณะของแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสนะครับซึ่งทีนี้ก็แอบอธิบายได้แล้วไงใช่ไหมครูแม็กสอนแล้วจริงไหม เก่งมากครับผม2ครับเปรียบเทียบความแตกต่างของแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสเข้าใจแล้วว่าแรงสัมผัสเป็นยังไงแล้วแรงไม่สัมผัสเป็นยังไงเปรียบเทียบกันให้ได้ด้วยนะครับมาดูอุปกรณ์กันเลยว่าต้องใช้อะไรกันบ้างครับ ต้องเตรียมต้องใช้แหมนะครับหลายกิจกรรมมาแล้วครับที่เราแทบจะแบบว่าใช้ของแค่ชิ้น2ชิ้นนะครับกิจกรรมนี้นะครับเยอะขึ้นครับ4ชิ้นโอเค1ครับแก้วพลาสติก1ใบนะครับแก้วมีหลายแบบแก้วน้ำนะครับมีหลายแบบแก้วกระดาษแก้วพลาสติกนะครับแก้วสแตนเลสนะครับแก้วแบบกระเบื้องก็มีแก้วที่เป็นเนื้อแก้วก็มีเน้นนะแก้วอะไรเอ่ยแก้วพลาสติกครับผมแม่เหล็ก1แท่งครับไปซื้อมาเลยครับหรือว่าขอคุณครูก็ได้ครับเดี๋ยวคุณครูก็จะหยิบมาให้เรานะครับคุณครูครับผมขอแท่งแม่เหล็ก1แท่งโดยแท่งแม่เหล็ก1แท่งเนี่ยนะครับเมื่อเราหยิบมาเนี่ยจะมี2ขั้วเสมอนะครับนี่ครูแม็กแอบแถมนิดนึงนะแท่งแม่เหล็ก1แท่งจะมี2ขั้วเสมอ ขั้วหนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นขั้วเหนือครับ ส่วนอีกขั้วหนึ่งนะครับก็จะเป็นขั้วใต้นะครับขั้วเหนือใช้ตัวย่อเป็นตัว N นะครับมาจากคำว่าเนื้อ <laughs> ไม่ใช่นะครับมาจากคำว่า north นะครับ north เหนือนะครับแล้วก็ south นะฮะใต้นั่นเองโอเคเนอะนะฮะมาแล้วครับต่อครับผม3กระดาษ A4 เอามาแผ่นเดียวครับและ4คือคลิปหนีบกระดาษ1อันครับคลิปหนีบกระดาษนักเรียนป .3 เคยใช้ไหมครับ ใช่ไหมเวลาจะแบบเอากระดาษมาติดกันเนี่ยเรายังไม่อยากใช้ลวดเย็บกระดาษยังไม่อยากใช้แม็กบางคนเรียก staple จริงไหมครับเราก็ใช้อะไรเอ่ยนี่นะฮะคลิปมันหนีบไว้ก่อนนะครับจะได้แบบดึงออกมาแล้วไม่เป็นรอยขาดใช่ไหมซึ่งคลิปหนีบกระดาษเนี่ยไหนใครตอบแม็กได้นะยกมือเลยนะคลิปหนีบกระดาษนะครับเป็นโลหะหรือเป็นพลาสติกครับยกมือครับโอ้โหนะครับแย่งกันตอบเลยบางคนตอบว่าโลหะสีอะไรสีอะไรโลหะเงินเงินใช่ไหมบางคนตอบว่าเป็น พลาสติกสีอะไรมีหลายสีครับแดงเขียวเหลืองนะครับโอ้เยอะแยะเลยจริงๆแล้วนะครับตัวของลวดนะครับหนีบกระดาษหรือว่าคลิปหนีบกระดาษเนี่ยเป็นโลหะครับผมเป็นโลหะครับแต่ว่าถ้าแบบมีสีแล้วก็จับดูแล้วเนี่ยคุณแม็กมันแบบเหมือนเป็นพลาสติกเลยคือเขาแบบว่าเอามาเคลือบ ให้มันสวยงามใช่ไหมบางทีแบบว่าใช้แต่สีแบบเงินเงินเงาเงาแบบมันไม่สวยก็มานะครับมีพลาสติกห่อหุ้มเอาไว้แต่ว่ามันต้องมีความเป็นโลหะอยู่ข้างในแน่ๆนะครับอุปกรณ์ครบกันเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันเลยว่าเราจะนะครับมีขั้นตอนการลงมือทำกันอย่างไรครับพร้อมนะพร้อมแล้วมาเลย1จับคู่กับเพื่อนจับคู่เลยเธอคู่ฉันฉันคู่เธอ นะครับใช้มือออกแรงกระทำต่อแก้วพลาสติกให้เคลื่อนที่นะครับโดยมือไม่สัมผัสกับแก้วโอ้โห นึกภาพก่อนเลย แก้วพลาสติกวางไว้นะแก้วพลาสติกวางไว้ เอามือเนี่ยไปออกแรง แต่มือห้ามโดนแก้วนะมือห้ามโดนแก้วนะครับอันนี้เราฟันธงเลยขยับหรือไม่ขยับ นะครับต้องไม่ขยับใช่ไหมถ้าขยับนี่คือเลิกเรียนหนังสือเลยนะมีพลังพิเศษแล้วนะครับไปทำไมปล้นธนาคาร <laughs> ไม่เอานะเราต้องแบบว่ามันไม่ขยับหรอกนะฮะต่อมา2ครับใช้มือออกแรงกระทำต่อแก้วพลาสติกให้เคลื่อนที่โดยมือสัมผัสกับแก้วโอเคอันนี้เดาครับผมน่าจะทำไมเอ่ย น่าจะมีการขยับเขยื้อนแหละเพราะว่าแก้วก็คงไม่ได้หนักมากจริงไหมผลักปุ๊บก็ขยับได้นะครับต่อมา3ครับ วางคลิปหนีบกระดาษไว้บนกระดาษครับเอากระดาษ A4 วางปูก่อนเลย คลิปหนีบกระดาษวางไว้ครับแล้วนำแท่งแม่เหล็กมาวางใต้กระดาษครับผมวางใต้กระดาษแล้วนะครับวางแท่งแม่เหล็กให้ตรงกับตำแหน่งของคลิปหนีบกระดาษและเคลื่อนย้ายแท่งแม่เหล็กครับโอ้โห ทั้งหมด3กิจกรรมนี้นะครับเราก็ทำการสังเกตแล้วก็บันทึกผลการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของแก้วพลาสติกกับคลิปหนีบกระดาษนะครับร่วมกันอภิปรายและสรุปผลเกี่ยวกับลักษณะของแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสก็คือตอนจบก็ออกมานำเสนอความรู้หน้าชั้นเรียนโอเคไหมครับ ได้เนอะไหวเนอะนะครับอุ้ยให้ดูแป๊บๆไม่เอาไม่ให้ดูไม่ให้ดูไหนทุกคนมาลองคิดพร้อมครูแม็กครับ เริ่มเลย1ครับ วางบนโต๊ะเนอะเราคงแบบไม่ทำกับพื้นอ่ะปวดหลังโอเคป่ะนะครับนี่คือโต๊ะ โต๊ะ เชิบเชิบโต๊ะมา แก้วน้ำพลาสติกนะครับแก้วพลาสติกคุณแม่ก็ขอเป็นแก้วที่คุณแม่กินน้ำตอนเป็นเด็กเป็นแก้วพลาสติกสีน้ำเงินนี่แก้วพลาสติกวางเอาไว้มีหูจับด้วยนี่มีหูจับด้วยนะครับเอาไว้กินน้ำแล้วนักเรียนก็มาครับพร้อมนะฮะเราจะทำให้มันขยับครับเราอยากให้มันขยับโดยการใช้นี่นะฮะยกมือขึ้นมานะครับปรากฏว่าไม่เคลื่อนที่แน่ๆครับอันนี้ฟันธงเลยครับไม่เคลื่อนที่ นะครับไม่เคลื่อนที่ ของหนูเคลื่อนที่ค่ะครูแม่ของหนูเคลื่อนที่เพื่อนสั่นโต๊ะ <laughs> สั่นโต๊ะนะห้ามแกล้งกันทดลองห้ามแกล้งกันโอเคไหมฮ่าฮ่าไม่เคลื่อนที่ไม่เคลื่อนที่เพราะอะไรเพราะเราออกแรงไหม บอกว่าอู้หนูออกแรงหนูออกแรงไม่จริงครับเราแค่ทำท่าเหมือนออกแรง นะฮะออกแรงจริงๆคือมือต้องไปโดนใครมือต้องไปโดนแก้วจริงไหมมือต้องไปโดนแก้วพอมือโดนแก้วปุ๊บเป็นไงเอ่ยเกิดการเคลื่อนที่เพราะนี่คือเหตุการณ์ที่1นะครับไม่เคลื่อนที่แต่เหตุการณ์ที่2เอายื่นมือไปโป๊ะนี่ยื่นมือไปโป๊ะนะครับ2จะเกิดการเคลื่อนที่นี่ฟันธงเลยนะครับนั่นสิมันแปลกมากเลยค่ะครูแม็กทำไมอ่ะทำไมต้องรอให้มือเราอ่ะไปโดนแก้วถึงจะเคลื่อนที่เพราะว่าแรงที่มือผลักแก้วเนี่ยเขาเรียกว่าแรงสัมผัส แปลว่าต้องมีการสัมผัสเกิดขึ้นถึงจะมีการส่งแรงได้จริงไหมต้องมีการสัมผัสกันเกิดขึ้นถึงจะมีการส่งแรงได้นะครับดังนั้นถ้าไม่โดนก็ไม่เคลื่อนที่ถ้าเกิดโดนก็เกิดการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับหรือพูดแบบถูกต้องจริงๆต้องใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่จำได้ไหมจำได้เนอะนะครับต่อมา3ครับโอ้อันนี้คุณแม็กจำได้ตอนเป็นเด็กนี่เป็นกิจกรรมเลยนะของเด็กประถมเนี่ยนะฮะ นี่คือโต๊ะนักเรียน ชึบชึบ เพื่อนครูแม็กก็จะเอาเหรียญบาท เหรียญบาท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 วางบนโต๊ะนะฮะเพื่อนครูแม็กก็จะนั่งตรงนี้นั่งนั่งนี่คือโต๊ะโต๊ะ เรเข้ามาเรเข้ามาเรเข้ามามาดูเร็วมาดูมายากลมายากลมาดูมายากลเร็วสมศรีมาสมศักดิ์มามาดูเพื่อนครูแม็ก โอ้นั่นก็โอ้สมมติก็นะโอ้สมมติเอามือข้างหนึ่งลงไปใต้โต๊ะ อีกข้างหนึ่ง ใช้พลัง เราไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อครับครูแม็กเห็นกับตาไม่น่าเชื่อครับเหรียญขยับได้ดั่งใจนึกเลยปุ๊บขยับปั๊บขยับตามมือมือไม่โดนเหรียญเลยมือไม่โดนเหรียญเลยครูแม็กตกใจมากเลยตกใจมากปุ๊บเอ๊ะทำไมมือข้างข้างล่างดูสั่นๆแอบก้มดูใต้โต๊ะนักเรียนตอบเลยครับข้างล่างครับเพื่อนครูแม็กแอบอะไรเอาไว้ครับ เก่งมากครับแท่งแม่เหล็กไงนะครับด้านบนมีเหรียญด้านล่างมีแท่งแม่เหล็กเหรียญกับแท่งแม่เหล็กมีแรงดึงดูดกันใช่ไหม ดังนั้นเมื่อเราเคลื่อนแท่งแม่เหล็กด้านล่างโต๊ะเหรียญด้านบนโต๊ะก็มีการทำไมด้วยมีการตามไปด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่3เนี่ยจะคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากโต๊ะเป็นแผ่นกระดาษครับเมื่อเราขยับแท่งแม่เหล็กครับปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับคลิปหนีบกระดาษต้องทำไมเอ่ยต้องขยับตามด้วยอย่างแน่นอนนะครับแต่สังเกตเลยนะครับว่าคลิปหนีบกระดาษและแท่งแม่เหล็กไม่สัมผัสกันเพราะมีใครคั่นเอาไว้มีกระดาษ A4 คั่นเอาไว้ดังนั้นแรงแม่เหล็กนะครับที่เป็นแรงดึงดูดระหว่างแท่งแม่เหล็กกับคลิปหนีบกระดาษซึ่งเป็นโลหะเนี่ยนะครับมันสามารถเกิดแรงได้โดยที่ไม่ต้องสัมผัสนั่นเองนะครับเข้าใจเนอะงั้นมาดูกันเลยดีกว่า ตึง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  การทดลองครับ1นะครับใช้มือออกแรงกระทำต่อนะครับแก้วโดยมือไม่สัมผัสนะครับโอ้โหนะครับแก้วจะเกิดการเคลื่อนที่ไหมไม่เคลื่อนที่นะครับมันไม่สัมผัสกันนะฮะ2ครับใช้มือออกแรงกระทำต่อแก้วโดยให้มือสัมผัสโอ้โหนี่มีข้อสัมผัสเป็นแรงสัมผัสโอเคไหมครับแก้วเคลื่อนที่ตามทิศทางที่เราออกแรงครับผลักข้างหน้าแก้วไปข้างหน้าผลักข้างๆแก้วไปข้างๆครับต่อมา3ครับใช้แท่งแม่เหล็กเคลื่อนย้ายคลิปหนีบกระดาษจ้า นะครับเป็นแรงแบบไม่สัมผัสครับคลิปหนีบกระดาษจะเคลื่อนที่ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตามแท่งแม่เหล็กเลยโอเคนี่ก็คือข้อสรุปของพวกเรานั่นเองครับ ดังนั้นครับสรุปได้เลยว่าจากการทดลองนี้เราพบว่าแรงสัมผัสเป็นการออกแรงของวัตถุหนึ่งกระทำต่ออีกวัตถุหนึ่งครับเช่นมือผลักแก้วนะครับโดยวัตถุทั้งสองมีการสัมผัสกันส่วนแรงไม่สัมผัสก็เป็นการออกแรงระหว่างวัตถุหนึ่งกับอีกวัตถุหนึ่งเช่นกันนะครับแต่ไม่สัมผัส แท่งเหล็กออกและแท่งแม่เหล็กออกแรงต่อคลิปหนีบกระดาษโดยไม่ต้องสัมผัสเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราจึงแบ่งออกเป็น2อย่างคือแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสแรงไม่สัมผัสนะครับ3แรงที่เราควรรู้จักครับ1แรงแม่เหล็ก2แรงไฟฟ้า3แรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับบางคนชอบเรียกแรงโน้มถ่วงว่าแรงดึงดูดของโลกก็อาจจะไม่ครอบคลุมครับเราเรียกว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยจะครอบคลุมที่สุดโอเคนะครับ เข้าใจเนอะตรงนี้ไม่ยากเลยครับสบายๆมาเลยครับหนูตอบได้แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสมีลักษณะเป็นอย่างไรโอเคแรงสัมผัสนะครับจะเกิดแรงกระทำระหว่างวัตถุได้ก็ต่อเมื่อนะครับก็ต่อเมื่อมี การ สัมผัสเท่านั้นนะมีการสัมผัสเท่านั้นส่วนแรงไม่สัมผัสนะครับสามารถส่งแรงจากวัตถุหนึ่งไปกระทำอีกวัตถุหนึ่งได้โดยอยู่ห่างไกลกันได้นะครับไม่ต้องโดนกันไม่ต้องสัมผัสกันนะครับไม่ จำเป็น ต้องนะครับสัมผัส นะฮะทันไหมทันไหมโอเคนะครับ ได้เนอะสบายๆครับมาดูคำถามที่2ครับง่ายมากๆการเปิดและปิดตู้เย็นทำให้เกิดแรงสัมผัสเพียงแรงเดียวนะครับนักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เพราะอะไรครับ การเปิดและปิดตู้เย็นทำให้เกิดแรงสัมผัสเพียงแรงเดียวนักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เพราะอะไรอย่างนี้นะเราลองนึกภาพนะตู้เย็นอันนี้คือตู้ นะครับจับดูเย็นไหม ข้างในเย็นนะข้างในเย็นนะโอเคมาปึ๊บปึ๊บตู้เย็นหน้าตาแบบนี้คุณแม่คะหนูหิวน้ำจังเลยค่ะหิวน้ำปุ๊บกลับมาบ้านปั๊บเปิดตู้เย็นเลยครับการเปิดตู้เย็นเนี่ยนะครับเราจะต้องผลักหรือดึงครับ เราดึงถูกต้องไหมเราดึง ชึบเราดึงนะครับแต่ที่พอจะปิดก็เป็นไงเอ่ยก็ต้อง นะฮะดันกลับเข้าไปผลักกลับเข้าไปแสดงว่าการเปิดและปิดตู้เย็นมันเกิดได้โดยการใช้แรงสัมผัสมือเนี่ยไปสัมผัสกับตู้เย็นใช่แต่ใช่แค่แรงเดียวไหมตอบว่าไม่นะครับไม่นะครับทำไมเหรอคะเพราะมันมีทั้งเปิดและปิดนะครับถ้าเปิดในรูปนี้นะครับในรูปนี้เปิดคือออกแรงดึงนะครับส่วนปิดคือออกแรงผลักนั่นเองครับจึงไม่ได้เกิดแค่เพียงแรงเดียวนะครับแต่คุณแม็กแถมเคยไหมปิดตู้เย็น เอามือผลักประตูตู้เย็นปื๊ดผลักอีดสมมติประตูตู้เย็นที่บ้านฝืด มันไม่หนิดมันไม่หนิดไม่หนิดคืออะไรไม่สนิทนะครับเราลองเดินไปแตะเบาๆนิดนึงปุ๊บมันจะโป๊ะกลับเข้าไปเลย นะครับมันเหมือนกับมีแรงดึงดูดบางอย่างมันใกล้ละมันใกล้ละมันคามันค้างตรงนี้เราแตะอีกนิดนึงโป๊ะมันปุ๊บติดแบบนี้เลยนะครับก็คือนะครับบริเวณตรงนี้ฮะ ที่ฝังอยู่ในตัวตู้เย็นเนี่ยนะครับตรงขอบเนี้ยจะมีนะครับ มีอะไรไหมมีแม่เหล็กอยู่นะครับสีดำๆเนี้ยมีแม่เหล็กอยู่แต่เรามองไม่เห็นนะมันอยู่ในตัวเครื่องใช่ไหมครับและที่บริเวณฝานะครับหรือประตูตู้เย็นเนี่ยนะครับก็จะมีขอบยางขอบยางนี้จะมีการใส่นะครับแถบแม่เหล็กเข้าไปด้วยดังนั้นเมื่อเราปิดแล้วโอ้มันไม่สุดมันยังไม่สนิทเราแตะอีกนิดเดียวพอมันเข้าไปใกล้กันปุ๊บมันดึงดูดโป๊ะติดเลยนะครับแสดงว่ามีแรงไม่สัมผัสแอบแฝงอยู่ในรูปนี้ด้วยนั่นเองนะครับสบายๆเลยเนอะง่ายๆนะครับเพราะทุกคนก็สามารถตอบกันได้นะครับนี่ก็คือความรู้เรื่องของแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสนะครับทั้ง2ครั้งนี้เราเรียนรู้จากการบอกเล่าของครูแม็กและในคาบเรียนนี้เราก็ได้ลงมือทำการทดลองกันจริงๆนะครับเก่งมากๆเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นความรู้ที่จะถูกนำไปใช้ต่อในคาบเรียนถัดๆไปรวมถึงระดับชั้นต่อไปด้วยนะครับก็นักเรียนคนไหนนะครับที่กลัวลืมก็อ่านหนังสือทบทวนกันเป็นประจำนะครับหนังสือที่รักของพวกเราก็หยิบขึ้นมาอ่านกันทุกวันนะครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป.3 เล่มที่ 1 ของ Aksorn นะครับแล้วก็ติดมาพกมาเรียนกับครูแม็กด้วยนะครับในคาบเรียนหน้าครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education